โมพัดลมเก่ายี่ห้อ HUSAN 16 นิ้ว รุ่นใบพัดขันน๊อตตอนที่ 1 ตรวจเช็คทั้งระบบและตรวจซ่อมชุดมอเตอร์
สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง
เอาละครับในคลิปนี้ก็ได้พัดลมตั้งพื้น 16 นิ้วมาตัวหนึ่งนะฮะได้มาจากร้านขายของเก่าสภาพก็มาไม่ครบนะฮะยี่ห้อ HUSAN นะฮะสังเกตตรงโลโก้รุ่นนี้ตัวหนังสือจะกลับหลังนะครับนะฮะ ผู้ผลิตบริษัท HUSAN อินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดนะฮะก็น่าจะประมาณ 30 กว่าปีมาแล้วนะฮะรุ่นนี้นะครับ ดูตรงสวิตช์นะฮะจะเรียงจากขวาไปซ้ายนะฮะปกติสวิตช์ของพัดลมทั่วไปจะเรียงจากซ้ายไปขวานะฮะก็น่าสนใจน่าเก็บไว้ดูนะฮะ ตอนมาใบพัดไม่มีใบพัดเดิมจะเป็นแบบอลูมิเนียมและขันน๊อตไว้ตรงแกนนะครับฝาครอบนะด้านหลังนะฮะ จุกดึงสายไม่มีนะฮะใบพัดเดี๋ยวเราจะไปสั่งซื้อจากร้านประจำนะฮะเป็นใบพัดรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะมีนะฮะ ดูสภาพขดลวดก็ยังเงาวับอยู่เลยนะฮะเพียงแต่ว่าขี้ฝุ่นมันจับแค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดขดลวดก็น่ายังใช้ได้อีกนานนะฮะ ส่วนตรงกระปุกเฟืองสายจะเป็นอลูมิเนียมนะมีแต่ฝาปิดเท่านั้นที่เป็นพลาสติกนะฮะจุกดึงสายก็เป็นเหล็กนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราแกะตรงกล่องควบคุมนี้ออกมาดูกันนะฮะตัวสวิตช์ตัว capacitor จะอยู่ในกล่องนี้นะครับ เอาละครับเรามาเช็คกันก่อนนะครับ เราจะมาวัดพวกสายไฟวัด สภาพของขดลวดว่ามันมีช็อตมีขาด หรือไม่นะฮะ อันดับแรกก็จะวัดสายปลั๊กทั้งสองเส้นกันก่อนนะฮะโดย วัดกับเส้นนี้ที่เข้าสวิตช์กับขาปลั๊ก ก็คือขึ้น0โอห์มงี้ใช้ได้นะฮะ0โอห์มได้นะครับต่อไปอีกเส้นหนึ่งจากอีกขาหนึ่งของปลั๊กเนี่ยนะมันจะไปต่อเข้า capacitor นะฮะเราต้องแกะฉนวนออกมาแล้วเอาปากคีบของมิเตอร์ไปคีบไว้ตรงนี้แล้ววัดกับขาปลั๊กอีกฝั่งหนึ่งก็ยังโอเคนะครับสายปลั๊กยังดีต่อไป speed นะฮะ speed 1 336 speed 2 290 speed 3 232ก็โอเคนะฮะใช้ได้นะฮะเอาละครับต่อไปแล้วก็รื้อออกมาเลยเพื่อที่จะทำความสะอาดนะฮะตรงนี้ ต้องเอาตัวกล่องตัวนี้ออกไปล้างนะฮะ capacitor ของเดิมใช้ 1.5 ไมโคร 200 โวลต์คิดว่ามันน่าจะไม่พอควรจะเปลี่ยนเป็น 1.5 ไมโคร 400 โวลต์นะฮะเอาละครับถอดสวิตช์ออกมาทำความสะอาดนะครับสวิตช์รุ่นเก่าๆเนี่ยจะใช้ได้ยาวนานนะฮะเพราะทำจากวัสดุที่ดีนะครับ ตะแกรงใบพัดเนี่ยก็ยังใช้ระบบแบบคลิปหนีบนะฮะ มันน่าจะถูกดัดแปลงมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะตรงนี้จะเห็นว่าใช้น็อตและมีแหวนด้วยปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับหน้ากากตัวนี้ก็กรอบแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะไปหามาเปลี่ยนถ้าไม่มีก็ต้องโมเอานะฮะ ก่อนจะถอดสายไฟมอเตอร์ตรงนี้เราต้องหา cable tie มารัดไว้ช่วงหัวสายเสียหน่อยนะฮะ ไม่งั้นดึงไปดึงมาเดี๋ยวหัวสายขาดแล้วจะยุ่งนะครับ เอาละครับมัดไว้เรียบร้อยต่อไปแล้วก็ดึงสายไฟขึ้นมาได้แล้วนะครับพัดลมตัวนี้น่าจะถูกซ่อมหัวสายมาแล้วนะฮะเพราะว่าสาย speed 3เส้นสีดำเนี่ยมันออกมาอยู่นอกท่อนะฮะถอดน็อตตรงนี้นะฮะเพื่อดึงหัวกะโหลกชุดมอเตอร์ออกมานะฮะจะล็อกไว้ตรงคอตรงนี้นะฮะ ถอดก้านสายออกมาจะมีตัวล็อกสายเห็นไหมครับตรงนี้เป็นตัวล็อกสายแก๊ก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 นะฮะรุ่นใหม่จะไม่ใช้แบบนี้แล้วนะฮะอันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะฮะควรจะอนุรักษ์ไว้ดูนะฮะแล้วก็ให้มันใช้งานได้ด้วยนะฮะส่วนมันจะได้แค่ไหนก็ว่ากันอีกทีนึงนะฮะตอนนี้เราก็มาโมกันก่อนนะครับเอาละครับถอดกล่องไปขัด สีจะหวีวันกันเสียหน่อยนะฮะ ไม่รู้มันจะได้แค่ไหนก็เอาตามสภาพนะครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เอาละครับ ตรงนี้เราถอดฝาฐานเพื่อปัดเป่าขี้ฝุ่นนะดูไม่รู้ขี้ฝุ่นอยากย่ายอะไรอยู่บ้างหรือเปล่านะฮะใช้ล้อนะฮะรุ่นนี้ใช้ล้อเพราะมันหนักนะฮะเพราะฐานเป็นเหล็กหมดเลยเสาก็เป็นเหล็กนะฮะ มันก็จะหนักหน่อยก็เลยต้องมีล้อช่วยนะ เดี๋ยวตรงฐานเราค่อยพ่นสีเอาเสียหน่อยนะฮะให้มันดูดีหน่อยตรงนี้เสาถอดดึงออกมานะฮะทำความสะอาดนะฮะ เดี๋ยวขัดให้มันสวยๆหน่อยนะฮะโอ้ละครับชิ้นส่วนทั้งหมดนะฮะที่รื้อออกมานะฮะขาดใบพัดฝาครอบหลังนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปหานะฮะจากร้านประจำไม่มีก็ต้องเอาของยี่ห้ออื่นมาดัดแปลงนะครับ นะต่อไปเราก็มาทำบริการชุดมอเตอร์กันเสียหน่อยนะฮะก็มาทำความสะอาดนะฮะ มัดเชือกตรงหัวสายนะฮะล็อกไว้เสียหน่อยนะฮะพัดลมเก่าเนี่ยไอ้ช่วงหัวสายเนี่ยมันสายไปสายมาเนี่ยมันอาจจะหลุดได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องมามัดเชือกไว้เสียหน่อยตรงหัวสายนะฮะ แล้วครับเห็นไหมครับกระปุกเฟืองสายเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ตรงกระปุกเป็นอลูมิเนียมเฟืองก็เป็นพลาสติกนะฮะรุ่นนี้เฟืองเป็นพลาสติกไม่ใช่ทองเหลืองนะฮะ ฝาครอบเป็นพลาสติกนะฮะก็ ลองล้างดูนะฮะใช้ได้หรือไม่ได้ก็เก็บไว้ดูนะฮะเก็บไว้ศึกษา ตรงนี้เราต้องขัดสนิมออกเสียหน่อยนะฮะตรงแกนตรงนี้สังเกตตรงแกนนะฮะ พัดลมรุ่นเก่าเนี่ยใบพัดจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะจะเห็นว่าตรงแกนจะมีบ่าสำหรับล็อกใบพัดนะฮะขันน็อตล็อกเข้าไปตรงบ่าตรงนี้นะฮะอาจจะไม่ใช่หัวเกลียวแบบรุ่นใหม่นะฮะเห็นไหมครับ ทีนี้ตัวใบพัดเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปหาใบพัดที่เขาทำเพื่อดัดแปลงใช้กับพัดลมรุ่นเก่าเนี่ยนะฮะมาไม่รู้จะหาได้หรือไม่เนี่ยนะฮะส่วนใบพัดอลูมิเนียมแบบเดิมไม่ต้องไปหาแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะ โทรถามร้านที่เราซื้อกันอยู่ประจำนะฮะนั่นแหละครับตอนนี้ ถอดมาเช็คสภาพขดลวดนะฮะ สภาพของโรเตอร์สเตเตอร์นะฮะ ตัวฉนวนไมล่าเนี่ยสำคัญมากนะฮะเราต้องถอดมาเช็คก่อน บูทก็เป็นบูททรงกระบอกนะฮะไม่น่าจะมีปัญหานะบูททรงกระบอกเนี่ย เสียยากมากนะฮะแล้วก็รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นทองเหลืองด้วยนะฮะ โอเคดูขดลวดเนี่ยยังแจ่มอยู่เลยเพียงแต่ว่าขี้ฝุ่นมันจับนะฮะเราก็ต้องปัดฝุ่นออกนะฮะ ยังสภาพยังดีมากนะฮะนี่30 กว่าปีแล้วนะฮะ ขัดทำความสะอาดนะฮะ ไม่กล้าถอดไอตัวสเตเตอร์ออกมานะฮะเพราะว่าต้องใช้ตอกออกมานะฮะ เดี๋ยวมันจะไปกระเทือนขดลวดก็เลยไม่กล้าถอดออกมานะฮะ ก็ ทำความสะอาดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ ก็ล้วงเข้าไปทำความสะอาดในส่วนเขม่านะที่มันติดอยู่ที่บูชด้านหน้านะฮะ อ้าวมาดูตรง ไมล่านะฮะฉนวนไมล่ายังแจ่มอยู่เลยนะฮะยังยืดหยุ่นได้อยู่ยังไม่กรอบนะฮะโอ้โหอย่างนี้ก็ยังใช้ได้อีกนานนะฮะ เราก็ทำความสะอาดดีๆนะฮะตรงนี้ไอตัวล็อกลวดเนี่ยใช้ ไฟเบอร์แดงนะฮะเป็นแผ่นไฟเบอร์แดงล็อกลวดนะฮะโอเคนะโอ้โหสุดยอดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองเช็คดูว่ามันมีการช็อตลงโครงหรือไม่นะฮะก็ตั้งไปที่คูณ 10K นะฮะสำหรับมิเตอร์อนาล็อกเนี่ยนะฮะ สาย ปรับ0โอห์มเสียก่อนนะฮะตรงนี้สายขดลันนะครับ เช็คกับโครงกับไอตัวกะโหลกนะฮะไม่มีช็อตนะฮะเข็มไม่ขึ้นนี่คือไม่ช็อตนะเห็นไหมครับไม่มีช็อตเอาละครับวัดทุกเส้นเลยปกติวัด2เส้นก็รู้แล้วนะฮะหรือเส้นเดียวก็ได้นะฮะทีนี้เราวัดเพื่อให้ชัวร์วัดทุกเส้นเลยเห็นไหมครับไม่ขึ้นไม่กระดิกเนี่ยถือว่าแจมนะฮะก็คือไม่ช็อตลงโครงทีนี้เราก็จะมามัดเชือกตรงหัวสายชุดนี้กันนะฮะเพราะรู้สึกว่ามันจะเริ่มคลอนแล้วนะฮะตรงหัวสายตรงนี้เราต้องมัดเชือกไว้นะฮะสัก 2-3 ปลอกนะฮะปลอกละ2ทบเนี่ยนะฮะ ใช้เชือกสำหรับมัดขดลวดมอเตอร์เนี่ยนะฮะร้อยเข้าไปนะอาจจะทำยากหน่อยนะฮะเพราะเราไม่อยากจะถอดสเตเตอร์ออกมานะเพราะว่ากลัวจะไปกระทบกระเทือนกับขดลวดนะเพราะขดลวดมัน30กว่าปีมาแล้วก็เลย อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งในการที่จะร้อยเชือกเข้าไปเพื่อมัดเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็มัดไว้นะฮะล็อกไอ้ช่วงหัวสายตรงนี้ไว้นะฮะเพราะว่าชุดสายมอเตอร์ที่ไปยังสวิตช์เนี่ยเวลาพัดลมมันส่ายเนี่ยมันจะแกว่งไปแกว่งมามันมากระทบกระเทือนตรงนี้แล้วก็ต้องล็อกไว้ให้แน่นนะฮะ เราต้องตัด cable tie ที่รัดไว้ชั่วคราวออกก่อนนะฮะตรงนี้ไม่ควรใช้ cable tie รัดแบบถาวรนะครับเพราะว่ามันอายุการใช้งานมันจะน้อยกว่าเชือกนะเชือกเนี่ยมัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเอาน้ำยาวานิชนะฮะมาซับๆนะฮะเพื่อจะ ล็อกมันไว้อีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะอยู่ได้เป็น สิบสิบปีเลยนะฮะ เอาละครับเรามัดย้อนกลับมาที่หัวเชือกเมื่อกี้นะเพื่อที่จะมา ผูกเงื่อนกันไว้ตรงนี้นะฮะ เอาละครับ มัดไป3ปลอกนะเมื่อกี้อีกปลอกหนึ่งสเตเตอร์บังอยู่นะฮะมัดไป3ปลอกพอแล้วนะฮะตรงนี้ก็อยู่แล้วนะครับ ควรจะใช้เชือกมัดนะฮะไม่ควรจะใช้ cable tie นะฮะขอย้ำนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำยาวานิชมาซับนะฮะเพื่อที่จะยืดอายุเชือกให้มันอยู่ได้นานนั่นเองนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นการเรียกว่ากระชับ ไม่ให้เชือกมันหลุดด้วยนะฮะเอาละครับซับน้ำยาวานิชตรงลวดไว้ด้วยนะฮะตรงนี้ลาดไม่ได้แล้วนะฮะลาดไม่ซึมเข้าไปในลวดแล้วนะฮะ เอาละครับเสร็จแล้วเราก็เอาโรเตอร์มาวัดระยะกับสเตเตอร์ดูว่ามันเสมอกันอยู่หรือไม่นะฮะขอบลามิเนตของโรเตอร์จะต้องเสมอกับขอบของสเตเตอร์อย่างนี้ถือว่าโอเคนะฮะยังเสมอกันดีอยู่ระยะได้นะฮะเหลือแต่ด้านหลังเดี๋ยวเราต้องเช็คกันอีกทีว่าด้านหลัง มันได้หรือไม่ด้านหน้าได้แล้วนะฮะด้านหน้าของโรเตอร์ได้แล้วนะฮะเราก็เอาฝา กระโหลกหลังมาใส่เข้าไปแล้วลองขยับดูโอ้มันยังเกิน2มิลนะฮะควรจะใส่แหวนไปสัก สองตัวนะฮะเอาละครับเราก็ใส่แหวนเข้าไปนะครับ พอเมื่อกี้มันยังเกิน2มิลอยู่นะฮะระยะตรงนี้ระยะการให้ตัวดึงเข้าดึงออกเนี่ยมัน อยู่ประมาณ2มิลนะฮะไม่ควรเกินนะฮะถึงจะกำลังดีนะฮะ ลองเช็คดูโอเคได้แล้วอย่างนี้ได้แล้วนะครับโอเคนะฮะ ไม่เกิน2มิลนะถือว่ากำลังดีนะฮะเอาละครับเราก็ใส่น็อตล็อกฝาครอบกะโหลกหลังไว้เลยนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบกระปุกเฟืองใส่เข้าไปนะฮะตรงนี้เฟืองมันจะมีปัญหานะแต่ว่าเราก็ไม่อยากเปลี่ยนนะครับเอาละครับเอาชิ้นส่วนต่างๆพร้อมแล้วนะฮะ Capacitor เราจะเปลี่ยนเป็น 1.5 ไมโคร 400 โวลต์นะฮะของเดิม 200 โวลต์กลัวจะไม่พอนะฮะเอาละครับนี่หน้ากากแล้วก็ไปได้มาแล้วของเก่านะฮะ ก็มาดัดแปลงหน่อยนึง ฝาครอบก็ของรุ่นอื่นนะฮะเดี๋ยวมาดัดแปลงหน่อยหนึ่งนะฮะ ส่วนใบพัดเราก็หาซื้อมาได้เหลืออันสุดท้ายพอดีนะฮะ มันมีตำหนินะฮะเพราะว่ารูที่ขันน็อตมันไม่ตรงมันถึงได้เหลืออยู่นะฮะผมก็ต้องมาเจาะเอาใหม่นะฮะ ก็โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาประกอบและทดลองใช้งานพัดลมตัวนี้กันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ